สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดกะพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่วัดป่าอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะจะมาตามตัวเลขตามแนวทางนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นจะปล่อยล่างก่อนเนาะค่ะมื้อนี้กะลองมาเบิ่งนะคะว่าอาจารย์เพิ่นจะปล่อยเป็นตัวใดนะคะ ไปปล่อยแนวทางเป็นตัวใด พอเลขของอาจารย์กับเขามาหลายๆงวดแล้วค่ะ
ศาลาพัก
แม้แต่เลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งกับเขามายี่สิบงวดต่อๆกันมาบ่มีพลาดจักเทื่อเนาะค่ะ
จะขึ้นขอบ
ก็เข้ามาเบิ่งค่ะว่าอาจารย์เพิ่นจะปล่อยตัวใดเนาะค่ะ เดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพ์พารวยเนาะค่ะเนาะก็
ไฟฟ้าก็ไม่มี
เดี๋ยว สักครู่หนึ่งแอดจะพาเขาไปกราบนมัสการอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิให้โตเลขโตเด็ดโตดีโตใดให้พ่อแม่พี่น้องนะคะงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ นี่ล่ะค่ะ หรือว่าจะให้เป็นของขวัญปีใหม่กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหรือเปล่านะคะเราก็เข้าไปกราบนมัสการกับอาจารย์เฮาพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะไปกันเลยเนาะค่ะนำแอดมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
พาโชคเพิ่นมาก่อนแหม่มเพิ่นก็มาแต่ว่าแหม่มเพิ่นลบคลิปถิ้มเพิ่นเพิ่นกินยาอะไรเพิ่นเบื่อว่าซั่นเพิ่นได้ลบคลิปถิ้มสองห้ามาแต่ไสห้าเจ็ดมาแต่ไสสี่เจ็ดมาแต่ไสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอาจารย์นี่ล่ะอาจารย์สายเขมรนี่ล่ะหลวงปู่ทองยินดีพระครูวริลักษ์วรกิจวิหารจบปทเก้าบ้านกะเต็นตำบลจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เพิ่นมาบอกอาจารย์เพิ่นมาบอกอาจารย์พศเกิดเล่าหั่นพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดของเรา
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นเล่าเบิดบุญเล่าเบิดบุญไปหั่นวันที่สองพฤศจิกาสองพันห้าร้อยห้าสิบนะเพิ่นมาบอกอาจารย์
สองพันสองร้อยห้าสิบ
อ่าเบิดหาปีหาวันที่สองเพิ่นเบิดวันที่สองพฤศจิกาสองพันห้าร้อยสี่สิบอ่านี่นะอาจารย์นี่เป็นเป็นผู้ไปวางเพลิงให้เราองค์แรกเลยที่อาจารย์ไปที่เพิ่นมาบอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาบอกห้าสองมันมาได้ไสสองพันห้าร้อยห้าสิบแม่นบ่
ครับ
อ่าห้าสอง
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้าเจ็ดมันมาได้ไสห้าเจ็ดอายุรวมสิริแล้วเจ็ดสิบห้าปีเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
ที่เพิ่นมรณะเจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้า
อืมค่ะ
อ่าเพิ่นมาบอกว่าได้ไปสี่เจ็ดมาได้ไสสี่เจ็ดมาจากสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ปี
อ๋อ
นั่นน่ะอืม
ค่ะ
สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะครับ
แม่น ให้เฮาคอยพิจารณาเอาเอฟซี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังอันนี้แล้ว
แอดมินเฮาก็พิจารณาเบิ่งนี่น่ะ
มันกำลังให้
ในความความฝันของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาบอกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกนั่นน่ะเฮาแอดมิน
ครับ
เอฟ ซี เฮาก็พิจารณาเบิ่งญาติโยมทั้งหลายผู้ที่มาอยู่นี่ก็โอ้หลายเติบอยู่เด้เนาะ
ค่ะ หลาย
มืดฟ้ามัวดินอยู่กันเฮา ขั้นผู้มักเมื่อยข้างล่างอาจารย์ฟันไปตัวเดียวคือห้าเม็ดเดียว ข้างล่าง
ห้าเม็ดเดียว
อ่าห้าเม็ดเดียวห้ากับเจ็ดอาจมาคู่กัน
เดี๋ยวกำลังถึงมือ
อ่า ห้าเม็ดเดียวขั้นห้ามันก็มีแต่ห้าสองกับห้าเจ็ด
ค่ะ
อ่า
ครับผม
อ่าขั้นสี่เจ็ดกับนั่นเฮาก็กันไว้
ห้าสองห้าเจ็ดนะครับ
เฮ็ดได้เลย
อ่า คือเพิ่นออกคลิปก่อนอาจารย์วงกลมไปมันบ่ถืออาจารย์ก็เลยตีขอบสี่เหลี่ยมให้คือในกล่องสลากคามันออกคือเพิ่นซั่นเด้
ครับ
อาจารย์ว่า <laughs> ก็เลยตีขอบสี่เหลี่ยมให้นะ
ได้ยิน
เอ๊ะ
ค่ะ
บัดนี้คันสิมาก็จังค่อยมาอีกใหม่เด้อญาติโยมอ่า เอฟ ซี แอดมิน อาจารย์สิให้ไปสองตัวล่างคันผู้มัก ล่างบ่หรือบ่มักล่างก็ซื้อบนก็ได้อาจารย์บ่ได้ว่า อาจารย์ให้ไปเป็นแค่แนวทางคือที่เฮามักเนาะแม่นบ่
ค่ะ
อ่าอาจารย์ให้ไปเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
อ่าผู้มักก็เอาบ่มักก็ผ่านอืม นั่นน่ะเอาไปเป็นแค่แนวทางเกิดว่าเฮาไปพ้อกับสำนักใดอาจารย์ใดดังๆเฮาก็พยายามเบิ่งเฮาก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้โลดอืมหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ แต่คันความในนิมิตที่จุดธูปตอนพระเพิ่นเปิดโชคคันอาจารย์เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว เห็นตัวเดียวแต่ว่าคันว่าเห็นตัวเดียวมันเป็นสี่ตัวมันต่อกันคันที่เว้าไปมันก็สิหลายตัวอืม
นี่ตัวนี้นะครับอาจารย์
อาจารย์นี่เห็นสี่ห้า สี่ห้าห้าสองสองห้ามันสิกลับกันอยู่ในหั่น คันฟันธงในตัวเดียวคือของอาจารย์เนาะ
ค่ะ
คันอยู่นี่คันแม่นล่างหรือเป็นบนแต่ว่าอาจารย์มั่นล่างกันผู้ที่ซื้อบนก็ซื้ออาจารย์ให้ห้าสองตัวเดียว อยู่ในตัวนี้ ห้าสองตัวเดียวอาจารย์ที่ฟันให้จักสิแม่นบ่แม่น
สองตัวเดียว
อ่า อาจารย์สิให้ห้าสองตัวเดียวแต่ว่าช่วงนั้นเป็นตัวกันคือเฮาบ่มักห้าสองเฮาสิซื้อห้าเจ็ดก็ได้แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี ก็เบิ่งแอดมินเฮาก็เบิ่งนำอืม อ่านั่นล่ะอาจารย์น่ะ
ตัวในกรอบนี่คืออาจารย์ฟันธงแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นฟันธง
อ๋อค่ะ
ตัวสี่เหลี่ยมคือตัวฟันธงไว้ให้แต่ว่าความเห็นของอาจารย์ความส่วนตัว
ค่ะ
อยู่ในส่วนตัวคือมัก ห้าสอง
ครับ
ความส่วนตัว
อ๋ออาจารย์มักห้าสอง
แม่นในในในความส่วนตัวมักห้าสอง
มั่นใจห้าสองนะครับ
ฮะ
ค่ะ
มั่นใจห้าสองครับ
แม่นอาจารย์มั่นใจห้าสองแต่ผู้อื่นก็ในความรู้สึกของอาจารย์เนาะ
ครับผม
ความรู้สึกของอาจารย์แต่อาจารย์ก็มั่นใจแต่คันผู้อื่นบ่มั่นใจคืออาจารย์ก็เฮาก็เอาตัวที่ภายในนั่นละ
ครับ
ภายในสี่ตัวน่ะเฮาก็ค่อยพิจารณาเบิ่งอืม
ในสี่คู่สี่ตัวนี้เนาะ
อาจารย์สิปล่อยข้างล่างไปก่อนแต่ว่างวดข้างบนนั่นจังค่อยมาแต่ว่าช็อตเด็ดจังได๋เฮาก็มี
ค่ะ
เฮ็ดจังได๋ก็มีผู้เพิ่นเคยมานี่พ้องก็มาแล้วแม่มเพิ่นก็มาแล้ว
ค่ะ
ตามงวดที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
แหม
โอ้ครับ
<chuckles>
ผ่านไปแล้วยี่สิบงวดงวดที่ยี่สิบเอ็ดนี่อาจารย์อยากให้ไปเป็นปีใหม่มันสิเป็นให้เฮาบ่
ค่ะ
ครับผม
ถ้ามันเป็นมันสิคือเจ้าที่เจ้าทางเฮาบ่ให้อาจารย์เอาไปเป็นปีใหม่นะ ให้เป็นปีใหม่เด้อ เป็นปีใหม่ช็อตสามตัวจังค่อยมาช็อตสุดท้ายจังมาตามที่กินขั้นบุญเล่าว่าให้บอกแต่มื้อนี้คือมื้ออาจารย์ที่ฟันไปโลดเด้อ
มือ
คันเว้าไปหลายก็ย้านซื้อบ่ได้กันว่าที่นี่เนาะอ่า
ถ้าซื้ออะไรกันด้วยน่ะ
อ่า
จอมืออะไรก็บ่ซื้อได้จ้ะนะ
อ่า
เต็มอัน
เมื่อนั่นน่ะ บุญเราติดตามเราเห็นกับตาเด้บุญน่ะยี่สิบงวดผ่านไปยังไม่พลาดพุ่นนะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าคือๆเด้
เอาเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวค่อยให้มือมันมือมงคลมืออื่นมือฮื้อนี่มันเป็นมือมงคล
เออ
มือเลขสิถือกันบอกมืออื่นมือฮื้อนี่ถือโป้งเลยเลข
ถือกันแล้วจักสิถือไส
อืม ค่อยฟันธงเอาถือตัวถือ
<laughs>
ก็เลยว่ามื้อนี้ผมก็เลยยังบ่อยากทายนะ
แต่แต่แต่ว่าตัวตัวตัวนี้แล่นก็บ่พลาด แต่ว่าตัวยี่สิบ ยี่สิบงวดหั้นก็สิบ่ทันพลาดอาจสิพลาดงวดวันที่สามสิบก็บ่จัก อาจารย์สิถามแหน่บัดเลขออกมื้อใด
วันที่สามสิบ
ที่สามสิบค่ะ
สามสิบมันตรงกับวันหยัง
วัน
วันหยังแม่
วันหยัง
วัน
ฮะ
วันพฤหัส
พฤหัสค่ะอาจารย์
วันพฤหัส
ค่ะ
ค่ะ
วันพฤหัสพฤหัสพฤหัสมัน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 วันพฤหัสเขาเอิ้นวันหาบ่ ฮะ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสหาครับ
หาบ่
อันหา
ห้าหกเจ็ดแปดเอ้าคือมาจั่งซั้น
อืม
ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดเอาห้า เอาห้าแต่ผู้มักแปดก็มีตัวนั้นล่ะแปดเจ็ด
ค่ะ
เออมีแปดเจ็ดเพราะมันติดมันมันมันไล่มาแปดกับห้า
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไล่มาแปดกับห้า เอาก็ตั้งสั้นที่เฮาจังไปพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี แอดมินอะ
ครับผม
มีหยังอีกบ่
มันจะก็สิ
มีหยังอีกบ่มีหยังอีกถามอีกถามอีกอยู่บ่
อาจารย์
อ่ามื้อหน้าเฮาค่อยมาติดตามบุญมาก็ได้ค่อยมาก็ได้เพราะว่า
ครับส่วน ส่วนสามตัวครับเป็นมือเลยครับส่วนสามตัวนี่
ถ้าเอาบุญเป็นผู้พิจารณา
ค่ะ
ครับ
บุญพาโชคเพิ่นเพิ่นสิพิจารณาดอกเพิ่นเพิ่นสิพาจังไดก็เพิ่นสิพามาบุญพาโชค
ผู้คนพามาเนาะ ผู้คนพามาเพิ่นก็
ค่ะ
เลยล่ะ
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็เฮาก็ช่องใหญ่ซุคนอยู่นี่ให้ช่องใหญ่ซุคน
อ่าเพิ่น อ่าเพิ่นมา
อ่าให้เป็นช่องใหญ่ทุทุ
เพิ่นมาได้คือว่าล่ะ
สาธ
ช่องเลยอ่าเพิ่นนีุ่
สา
หัวก็เข้านี่
ธุ
น้อยๆเพิ่นหัวก็เข้าอันสุภาโชคหัวก็เข้า
สุภาพรวยค่ะ
สุภารวย
อ่าสุภารวยอ่ามันสิโชควันนี้ล่ะเฮา
ค่ะสาธุค่ะ
อ่ะคันบ่มีแนวถามก็เอารับพรเด้อ
อีแตวน
โอ้
แอดมิน
ค่ะ
รับพระอาจารย์
แอดมิน เอฟ ซี รับพรอ่ะ นิจสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธ
โอ้ยกุวางจุ่มคึมนะหวาดกวางใหญ่กวางโจโก้เลยนะ
ของใหญ่ๆเลยเด้ออาจารย์อัน
สาธุแห้งแล้วไอ้ทั้งนั้นเป็นจังได
อันนี้เป็นน้ำตาเทียนนะคะพี่น้อง
ฮะ ฮะ
เลขน้ำตาเทียนนะคะ
ข้างบน
เอา
แคปหน้าจอไว้
เพิ่นตีเป็นเก้าสามเจ็ดเนาะค่ะ
ได้ยินได้ยินบ่ล่ะเพิ่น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 ไอ้
ข้างล่าง
เพิ่นจุดธูปเสียงไทยในสองหาคือกันว่าซั่น
หกห้าเก้าเนาะค่ะ เก้าห้าหกค่ะข้างล่าง
หาสอง
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
หกเก้าห้าตัวเดียวกันค่ะ
หกเก้าห้าค่ะ ข้างล่างนะคะพี่น้อง ข้างบนเพิ่นตีเป็นเก้าสามเจ็ดนะคะ
คุณนาย คุณนายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่คือหลายแท้คุณนายเสียสีส้ม
พี่น้อง เอฟ ซีเห็นเป็นท่านใดก็ แคปหน้าจอพิจารณาไว้นะคะ
ฮะ มีจักแหนบลอตเตอรี่นะ
ไหนเลข
ถ้าเป็นเบิ่งเลขธูปก็ทายเบิ่งเลข
จารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเลขเลขธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นจุดเสี่ยงไว้นะคะ คือสองเจ็ดหกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ สองเจ็ดหกนะคะ นี่ก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเนาะค่ะเนาะ ก็ลองให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะนั่นก็เป็นตัวเลขที่ท่านพระอาจารย์เพิ่นสรุปให้เนาะค่ะเนาะเป็นเฉพาะเลขล่างเนาะค่ะ ไอ้ที่ตัวเน้นๆกะที่วงกลมหรือว่าวงตัวสี่เหลี่ยมให้เนาะค่ะเนาะ กะเน้นมาล่างก่อนนะคะในงวดนี้เหลือส่วนเลขบนค่อยเดี๋ยวแอดจะติดตามหรือว่าอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปนะคะก็ลองให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อกะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ กะตัวนี้ก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเด้อค่ะเนาะ กะ มื้อนี้ก็มีคนแห่มาขอเลขกันหลายอะค่ะ ขอตัวเลขเพราะว่า เข้าดูเนาะค่ะ เข้าสามตัวแตกเลยนะคะงวดที่แล้วนะคะเนาะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว แอดจะติดตามตัวเลขมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาและแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกคนโชคดีนะคะถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ